อ่าสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว นี่เราเข้ามาอยู่กันในรายการ Minecraft สอนสร้างนะฮะ เราจะมาสร้างบ้านกันนะฮะ บ้านสไตล์ของผมนะฮะ นี่เป็นหลังที่ผมสร้างไป ไม่สวยเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างใน เดี๋ยวพาดูรูปทรงบ้านก่อนแล้วกัน แต่นี้เราจะมาสร้างอีกหลังหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่หลังแบบนี้นะฮะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย นี่ฮะเป็นส่วนประกอบของบ้านทั้งหมด เหมาะกับการไปสร้างแนวเอาชีวิตรอดมากเลยเนี่ย เข้าดูในบ้านกัน ในบ้านก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็นเตียงนอนตรงนี้ ชั้นหนังสือ โต๊ะคราฟ กล่อง เตาเผา สองอัน ที่ปรุงยา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ <laughs> แล้วก็กล่องดนตรี แล้วก็ เอ่อ อะไรอะไม่รู้ แค่นี้นะฮะ ผมจะมาสอนสร้างสไตล์ของผมเอง แต่ไม่ได้สร้างหลังวันนั้นนะฮะ เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ของผม ผมจะเอาเป็น อันดับแรกของผมเลยก็คือ เอ่อบล็อกไม้ ไม้โอ๊กนะฮะ ไม้โอ๊กหรือไม้อื่นก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่ท่านนะฮะ แล้วก็อันนี้บล็อกไม้แปรรูปจะเอาสีไหนก็ได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็ เอ่ม อะไรดี บันไดนะ บันได บันได กระจก แผ่น ประตู ประตู แล้วก็ อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน เรามาสร้างกันเลย โอเค อันดับแรกเราก็ <coughs> วางเสาขึ้นมาสี่อัน หนึ่ง เอาวางหนึ่งอันก่อนแล้วกัน อันนี้ก็วางไว้ หนึ่ง สอง สาม สามอัน แล้วก็ห่างกัน หนึ่ง สอง สาม วาง แล้วก็วางอันนี้หนึ่งอัน โอเค แล้ววางขึ้นมาสองอัน โอเค วางขึ้นมาสองอัน โอเค แล้วก็อย่างนี้ โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราก็วางอันนี้ลงไป อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ตรงนี้เราค่อยมาใส่กระจกนะฮะ ที่เราขุดไป วาง วาง เอ่อ ตะปู เอ้ย ไม่ใช่ ตะปู ประตู ตะปู <laughs> อันนี้ ก็วางอันนี้มา อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอัน นี่ก็วางมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอัน โอเค เราจะได้เป็นรูปทรงตรงนี้นะฮะ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย วางตรงมาแปดอัน อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้ แล้วก็วางมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้ โอเค มัน มันกว้างเกินไปไหม เออ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด โอเค พังออกหนึ่ง โอเค อย่างนี้แหละ แล้วก็วางมา เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก อันนะฮะ ทีนี้ก็ต่อไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เรียบร้อย ก็จะได้มาลักษณะอย่างนี้นะฮะ คือวะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ มาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง โอ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อัน ไอ้แปดอันจะดีละ เดี๋ยวเราพังทิ้งไป เอาแปดอันนะฮะ โอเค มาวาง โอเค ทีนี้ก็เราก็ต่อมาเลย โอ้ย ติด เอาอีกแล้ว กูจะผิดไปไหนวะเนี่ย เออ ต่อมาอีกอันหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค ต่อมาเรื่อยเลย ต่อมาจนจนชิดนะฮะ จนชิดอันนี้เลย โอเค ก็จะได้มารูปทรงแบบนี้กัน เป็นบ้านหลังใหญ่ๆนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ อย่างนี้มันพังไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยต่อ เราก็สร้างนี้ขึ้นมา หนึ่ง สอง สองอันก่อนนะ สองอัน นี่เราบิดลง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อฝั่งนี้แล้วก็ต่ออีกนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็อีกอัน หนึ่ง สอง โอเค ได้มาอย่างนี้ละ ต่อมา ต่อมา เฮ้ย โอเค ต่อมา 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 ต่อมาเรื่อยจนถึงนี่ แล้วก็ต่อมาอีก โอเคครับผม ต่อมาอย่างนี้ต่อเลย โอเค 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 ต่อขึ้น อย่างนั้น มา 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 จะมืดละ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอเคครับผม นี่เราก็ทำการ เอ่อ วางกระจก เอ้ยยังไม่วางกระจกเลยสิ อันหนึ่งนะฮะ ผมขอไปปรับเป็นไม่มีอันนี้เพราะมันมันสร้างบ้านช้ามาก ผมจะทำอย่างนี้แล้วกันนะ เอาเสียเวลานิดนึงท่านผู้ชมจะทำแบบนี้ไปเลยก็ได้ หรือจะทำตามผมแบบนี้เลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนใจทำแบบนี้ดีกว่า มันจะได้สวยๆ โอเค โอ้ย อ่ะ เสียเวลาเนี่ย มันนึงโทษนะฮะ ผู้ชมอย่าบ่นผมเลย มันเกินมาหนึ่ง โอ้ย โอเค โอเค โอเคครับผม โอเค โอเค อ่า เรียบร้อย เอ่อ อันนี้ หาอะไรมาถมก็ได้ แต่ผมไม่ถม ทีนี้ถึงขั้นตอนการปูพื้นแล้วนะฮะ แล้วก็ขุดไปเลย โอ้ย โอเคครับ โอเค โอเคครับ น่าใช้โมบิเซนอัดแล้วเนี่ย มันจะได้ตัดไปด้วย โอเค โอเคครับ โอเค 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 <coughs> ลองเล่นข้างนอก ถ้ามีเสียงรบกวน หรือเสียงอะไรแทรกๆเข้ามาก็ขออภัยนะครับผม โอเค อ่ะ เรียบร้อย โอเค โอเค คลิปนี้ยาวเลยเนี่ย ปูพื้นก็นานละ โอ้ย ผมเป็นคนชอบวางบล็อกผิดนะเนี่ย โอเค โอเคครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ พอปูพื้นเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการวางกระจกรอบๆเลย วางกระจกไปรอบๆเลยนะ วางให้มันทั่ว โอเค วางให้มันทั่วไปเลย วางให้มันเต็มไม่ใช่ให้มันทั่ว ให้มันเต็มบล็อก โอเค เราก็จะได้รูปทรงลักษณะ <coughs> ลักษณะบ้านมาอย่างนี้แล้ว ทีนี้เราก็ทำการ เออ เขาเรียกว่าอะไร วางอันนี้กับหัวอย่างนี้ โอเค วางกับหัวเลยนะฮะ วางให้มันเต็มไปเลย ให้มันกับหัวโอเค โอเค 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 จะ <coughs> ไอแล้ว พอเสร็จนี้แล้วนะฮะเราก็ วาง อย่างนี้เลย วางเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นเหมือนหลังคาบ้านหลังใหญ่ เหมือนมันจะไม่เหมาะกันนะพี่เท่าไหร่เนี่ย มันหลังใหญ่เกินไป มันหลังใหญ่ก็เอาชีวิตรอดได้เหมือนกันนะ โอเคเราวางมา โอเค ร้อย นี้เราก็วางข้างบนอีก โอเค อ่าโอเค เอ้ยมั่วเลยเนี่ย โอเค โอเคครับ อ่าเรียบร้อย ได้มาลักษณะนี้ละ นี้เราก็ เอ่อ นี่บล็อกไม้แปรรูปวาง วางมาเรื่อยๆเลย วางมาเรื่อยๆ โอเค ได้แล้วตรงนี้แล้วก็วางอันนี้ เฮ้ยไม่ได้ดิ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง Weather clear โอเคครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย โอเค มา มา วางกันต่อกันมาเลย คลิปนี้นานช่างมันนะฮะ เสียเวลาที่ผมเอง หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ แค่สร้างบ้านมึงสร้างเป็นชั่วโมงเลยเหรอ ไม่ใช่ฮะ เอ่อ มัน ยังไงดีอะ ผมเป็นคนสร้างบ้านอะไรช้าอยู่แล้วนะฮะ ใน Minecraft แต่ถ้าเป็นในคอมก็สร้าง เร็วอยู่นะ อ่า โอเค นี่เราก็วางหลังคาต่อมาเรื่อยๆ บ้านหลังต่ำเนี่ยเราเข้าดูในตัวบ้านดู ในตัวบ้านก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผม แล้วก็ทอส เอาทอสมาด้วย ลืมทอส ทอสปักไว้ตรงนี้เลยสองข้าง แล้วก็ตรงนี้ โอเค นี่เราก็วางบันไดต่อไปเลย อ่า ต่อ วางบันไดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะวางสุดถึงแค่ไหนก็สุดแค่นั้นนะฮะ โอเค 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 อ่ะ วาง วางเหมือนเดิมไปเรื่อยนะ แล้วก็สร้างหลังคาไปเรื่อย จนมันสุดอ่ะ อ่า ก็ผมมีคลิปที่จะมาสอนเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็วางไปเรื่อยจนมันสุดนะครับผม แล้วกันเคคลิปนี้เดี๋ยวขอลาขอตัวลาไปก่อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย